โอ้โหครับผมจริงๆดีใจมากๆครับที่ทางช้าง Cold Brew Cool Club ให้เกียรติให้โอกาสพวกผมนะครับทั้งผมกับพี่เฟยเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับกับแคมเปญเปิดโลกความชิลให้
ครับ
cool กับช้าง Cold Brew Cool Club ครับผมก็จริงๆรู้สึกว่าก็แคมเปญนี้เหมาะกับพวกเรามากนะพี่
ครับ ใช่เหมาะมากรู้สึกว่าแบบ ก็ขอบคุณนะที่เลือกเราสองคนเพราะว่าหนึ่งคือเราสองคนมันชอบแบบว่าชอบอะไรที่คล้ายๆกันชอบไปเที่ยวชอบแคมป์อะไรอย่างเงี้ยชิลๆไปด้วยกันอยู่แล้วอะไร
ครับ ก็ตรงกับคอนเซ็ปต์มากๆครับ
ใช่แล้วอยู่ด้วยกันมานานครับร่วมแบบ
ครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุข
เกือบ อ่าใช่
ทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปในการทำงาน
เออ
ยังไง
ไม่รู้
ใช่แต่
ไปร่วมกับพี่
จริงๆมัน joy ขนาดไหนกับการทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณเฟยกับคุณไบร์ท
ดีมากครับเหมือนเราได้กลับไปคือผมเคยทำรายการท่องเที่ยวด้วยกันมาที่รายการโตแล้วแล้วเหมือนได้กลับไปมีบรรยากาศชิลๆแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งตอนที่ถ่ายเพราะว่าที่เราไปถ่ายสวยมากนะพี่
อืม อืม ใช่คือบรรยากาศมันชิลมันเหมือนแบบว่าได้ย้อนแบบย้อนอดีตไปในช่วงที่เราถ่ายรายการด้วยกันแล้วมันแบบมันดีบรรยากาศมันดีไปหมดเลยชอบมากขอบคุณมากครับที่ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง
ไปจอยกับพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปด้วยในรายการเขา
ใช่แคมเปญครับ
แคมเปญเขาเป็นไงแคมเปญนี้ที่ไปจอยกับเขา
ครับ พูดไม่ทันครับ
พูดไม่ทัน
หาช่องไฟไม่ได้เหรอครับพี่ไบร์ทหรือไง
คือนั่งตอนถ่ายรายการคือผมสองคนนั่งขำมันอย่างเดียว
เน้นโชคแบบ
นั่งยิ้มอย่างเดียวเพราะเขาสองคนก็จะใส่กันเต็มๆเลยสนุกมาก
เขาตามมุกเขาไม่ทันเหรอ
โอ้
ทันขำอย่างเดียวครับ
เออมีเรื่องอะไรแบบไปแชร์ในวันนั้นบ้างไหมคะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่าแบบไอ้พวกเวลาเราไปตั้งแคมป์กันเวลาเราไปชิลไป
อืม
ท่องเที่ยวที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยผมจะพยายามนัดกับมันสองคนว่าแบบเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะอะไรไปพยายามจะหาเวลาว่างให้ตรงกันตลอด
ใช่ ครับ
พี่เฟยประสบการณ์น่าจะเยอะมากๆ
ไปเที่ยวเหรอ
การ
มันมีอะไรนอกจากเรื่องเดียวเหรอ
มันพูดได้เหรอ
ครับไม่ได้ว่าหมายถึงว่าไปเที่ยวแบบไปแคมป์ไง ก็ไปบ่อยแล้วชอบธรรมชาติอยู่แล้วใช่เขาจะพาน้องไปด้วย
น้องเป็นไงน้องไม่ไปสัมผัสธรรมชาติแล้วเป็นไง
ชอบครับชอบคือจริงๆชอบตั้งแต่ช่วงได้ทำรายการแล้วแล้วก็ยังคุยกันเลยว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเนี่ยภายในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยมีโอกาสอยากจะล็อกคิวไว้เลยเราอยากจะไป
ใช่
เที่ยวกันแบบนี้อีกในหลายๆที่เลย
ใช่ว่าคุยกันว่าแบบเดี๋ยวเราต้องรีบล็อกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคิวจะไม่ได้ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลย
เออแผนเอออ่ะ
ให้ฝากแคมเปญนี้เลยค่ะ
ฝากซะหน่อยค่ะเป็น
ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับช้าง Cold Brew Cool Club ฝากเอาใหม่ครับฝากด้วยนะครับแคมเปญนี้ครับผมเปิดโลกความชิลให้ cool กับช้าง Cold Brew Cool Club ครับผม
ครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามแคมเปญนี้กันไปยาวๆนะครับปีนี้อะไรต่างๆของช้าง
อยู่ครับ
Cold Brew Cool Club เนี่ยสนุกมากแน่ๆนะครับฝากกดไลค์เพจช้าง Cold Brew Cool Club ไว้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ยังมีกิจกรรมด้วยตอนนี้นะครับที่
ใช่
มีแจกแก้วชื่ออะไรนะครับ
ช้าง Cold Brew Cool Club X Stanley ครับผมก็มีแจกการแก้วดีมากอยากให้ได้กันนะครับ
ครับ ครับผมก็ติดตามรายละเอียดได้ทางเพจครับ
อยากได้กัน
แก้ว
โอเคนะ
ลดมาก
พี่ไบร์ทบูบรีล่าสุดค่ะ
ไม่ใช่เบอร์เบอรี่ค่ะไปเบอร์เบอรี่มาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เบอร์เบอรี่
โอ้ยดีมากเลยครับคือ ครั้งนี้ตื่นเต้นน้อยลงผมว่าตื่นเต้นน้อยลงครั้งที่แล้วเราไปเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างข้างในอะไรเงี้ยเราไม่เคยแต่ว่าครั้งนี้เราเริ่มรู้ว่าแบบ flow มันเป็นยังไงในงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราทำได้ดีขึ้นและคิดว่าครั้งหน้าก็น่าจะดีขึ้นอีกครับ
เออมีมันหวือหวาไหมคะมีช่างภาพเรียกชื่อเราไหม Bye bye this way
นึกออก
Bye this way อย่างเงี้ย
มีครับแบบเขาก็จำชื่อได้ครับ
เออเป็นไงบ้างอ่ะวันถือว่าได้แบบพบเจอแบบหลายๆคนเซเลบด้วย
เราได้อะไร
ใช่ครับก็มีเซเลบมาร่วมงานเยอะเลยครับแต่ว่าครั้งนี้ก็จริง ๆ เหมือนทางงานเขาก็อยากจะให้เกียรติด้วยความที่เป็นคอลเลกชันแรกของคุณดานเนลลีด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะอยากให้โฟกัสไปที่ตัวเสื้อผ้าตัวคอลเลกชันเยอะๆซึ่งผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมาก
เรามีโอกาสได้เก็บเกี่ยวอะไรกลับมาบ้างไหม
ๆครับ เก็บเกี่ยวโค้ชเสื้อผ้าครับช้อปปิ้งกลับมาเยอะ
เสื้อผ้าช็อป <laughs> ช็อปมาเยอะไหม
ชอบโอ้ยช็อปเยอะครับ
เออ
เป็นทริปที่สนุกมากๆอีกทีหนึ่งเลย เพราะว่าได้มีโอกาสพาคุณแม่ไปด้วย
อ่า
พาแม่ไปนั่งที่ front row ด้วย
อ่า
แล้วก็พาคุณแม่ไปดูฟุตบอลด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็ไปกระเตงกันไปสองคนทุกที่เลย
ได้ถาม feel คุณแม่บ้างไหมครับคุณแม่รู้สึกไงบ้างตอนที่เราเห็นเราเดินอย่างเงี้ย
ยังไงคะ
เขาก็ยิ้ม
เออ
เขา happy ครับเขา happy เขาน่าจะภูมิใจแหละ
ถือว่านานๆครั้งว่าที่ไบร์ทมีโอกาสได้ไปเที่ยวอย่างนี้กับคุณแม่
โอ้ยนานครับคื
เอานะ
อผมคุยกับแม่มาพักหนึ่งแล้วว่า เอ้ยอยากถ้าเราแบบ มีโอกาสอะไรเงี้ยเดี๋ยวไบร์ทจะพาไปเที่ยวนะ แต่สุดท้ายแล้วงานมันแน่นจริงๆก็เลยรู้สึกว่า เออนั้นตอนเราทำงานก็พกแม่ไปด้วยเลยดีกว่าใช่ครับ
พกแม่ไปด้วยเลย
พกแม่ไปด้วยเลย
เหมือนพกใส่กระเป๋า
อ่ะพี่ไบร์ทจ๋าขออนุญาตถามถึ
ขออนุญาตถาม
ครับ
งเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนาะคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่าแบบแบบเราแบบกินขนมหรือมาช้าอะไรเงี้ยเราอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมจากพี่แกรมมี่ชี้แจงไหม
เรื่องดราม่า
ผมว่า จริงๆผม เรียกว่าผมขอโทษแล้วกันครับที่แบบว่าอาจจะ ชิลไปหน่อยคือตอนนั้นเราไม่ทราบจริงๆว่า เราไม่ทราบจริงๆว่าเขาแบบบันทึกภาพอยู่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็
เขา
รู้สึกว่า
ที่พูดได้
เท่าที่พูดได้
ครับ
เขาได้พูดได้
ไป พูดเท่าที่พูดได้ก็พอ
เขาได้พูดได้ค่ะเอา
ครับ
คำถามเดียวพอ
ถามน้องสะดวก
ก็ขอโทษที่อาจจะ แหม ChangColdBrewCoolClub ครับผมก็ชิล ขอโทษครับผม
เขาเดี๋ยวไปใส่งานต่อนะคะ
นะครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคค่ะ
อ่ะถ่ายรูป
เฟยบายเฟยบายกล้องนี้เฟยบายกล้องนี้ค่ะ